ครับเนาะ อาจจะเสียงดังหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วที่ 14 เนาะครับเนาะ 16/1/69 ของงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งใกล้ๆ เนาะครับ ตัวเด่นเนาะครับเนาะ 60 เต็มๆ ชุดใหญ่เฮาก็บ่แพ้กันคือกันเนาะครับเนาะ นี่ 60 แต่ขออภัยเนาะครับเนาะ ข้างล่างบ่มา ว้าย น่าจะเป็น 90 แล่นมา 80 เนาะครับเนาะ ทักทายกันก็ได้เนาะครับเนาะ มาข้างบนอีกเนาะ 60 เนาะครับเนาะ เบิ่งแล้ว 53 50 เนาะครับเนาะ มาบนเนาะครับเนาะ เบิ่งหลัก 10 เนาะครับเนาะ 10 0 บวก 5 ได้ 5 6 7 เนาะครับเนาะ 7 บวก 3 ได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 ได้ 3 นี่เนาะครับเนาะ แหม หลัก 10 เนาะ เดี๋ยวเรามาตัดเหลือหน่อยๆ เนาะ หลัก 10 8 คูณ 2 เนาะครับเนาะ หลักร้อยคูณ 3 บวก 6 บวก 1 เนาะครับเนาะ 2 8 16 เนาะครับ มาแต่ 6 เนาะครับ เลขท้าย 30 ได้ 0 เนาะครับเนาะ นี่เนาะ เอา 6 ลงมา 6 บวก 6 บวก 0 เนาะครับเนาะ ได้ 2 2 บวก 1 เป็น 3 เนาะครับ 3 บวก 2 เป็น 5 เนาะครับ 2 8 16 เอาแต่ 6 เนาะครับเนาะ 6 เอา 6 ลงมาเนาะ บวก 6 30 ยังไงก็ได้ 0 เนาะครับเนาะ 6 บวก 6 ได้ 2 บวก 1 เป็น 3 เนาะ 5 6 7 8 9 0 1 2 4 6 8 2 4 6 8 เนาะครับเนาะ <coughs> ได้แล้ว เราจะมาเบิ่งหลักสิบ เฮาสิชนกันตัวใดเนาะ เบิ่งหลักสิบบนเนาะครับเนาะ ชนกันเหลือน้อยๆ แบบนี้เนาะครับ เอาหลักสิบมาชนกันก่อน 10 ชน 5 6 7 1 2 เนาะ หลักสิบ 5 6 7 แล้วก็ 1 นี่เนาะ หลักสิบ แม่สิมาอีกบ่จักเนาะ เดี๋ยวเรามาจับคู่เนาะครับเนาะ ตัวเด่น ตัวเด่น 1 6 7 1 6 นะ ตัวเด่นของเรา เราจะมาเบิ่งกันเนาะ 3 6 3 6 5 6 6 6 7 6 8 เนาะครับเนาะ 69 60 61 เนาะครับเนาะ เฮาสิเอา 7 เนาะครับเนาะ 37 75 76 มีแล้วเนาะครับเนาะ 75 76 มีแล้วเนาะ 76 มีแล้ว เอา 78 79 70 70 71 เนาะครับเนาะ เฮาสิเอา 1 ลงมาเนาะครับเนาะ 13 13 15 16 มีแล้วเนาะครับ 17 ก็มีแล้วนะครับ 18 19 10 11 เนาะครับเนาะ 11 นี่เฮา 59 69 69 79 มีแล้วนะครับ 79 59 19 มีแล้ว 59 นะครับ มี 29 จบเนาะ ชุดใหญ่เฮาเนาะครับ เฮาสิมาตัดแต้ม ตัดแต้ม ถ้าผมมักนี่คือ 6 กับ 7 เนาะครับเนาะ มักเฉพาะ 6 กับ 7 เนาะครับ แต่ว่า 6 กับ 7 นี่ให้ที่ติด 6 ติด 7 นี่เอามีเบิดเนาะครับเนาะ ให้ติดเบิด ว่าแต้มก็ 9 1 2 4 2 7 6 0 75 ได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 ถ้า 1 2 มีเนาะครับเนาะ 1 แต้มมี 9 แต้มมี 6 แต้มมี 4 มีเนาะครับ ชุดใหญ่ของเราสิมีส่ำนี้เนาะครับเนาะ ชุดใหญ่เราวงแต้มให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ มา เราสิมาเฮ็ดชุดน้อยเนาะครับเนาะ ตัดออกมาเป็นชุดน้อย เอาชุดน้อยๆ แต่กันเนาะ ตัดออกมาเดี๋ยว 5 6 7 5 6 7 1 2 1 2 1 2 8 9 0 มาเบิ่งหลัก 10 1 มาเบิ่งนี่คือได้น้อยแท้ หลัก 10 10 มันได้น้อย 10 มันได้น้อย 8 9 2 1 3 เอาตามนี้แหละ 10 ได้น้อย หน่วย หน่วยก็ 3 5 6 7 8 9 8 9 0 1 นี่เนาะ เป็นตัวเด่นเหมือนกันเนาะครับเนี่ย เอาไว้ 5 6 7 8 หลักหน่วย ตืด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 ตัวน้อยคือ 3 2 1 สูตรนี้เนาะครับเนาะเดินดีเนาะครับนี่ เดินดีมากเลยเนาะครับเนาะ ประมาณ เป็น ปีแล้วมั้งนี่เนาะครับยังบ่หลุดเนาะครับเนาะนี่ หาตัวเด่นมาจับใส่เลยเนาะนี่ตัวเด่นผมให้สิมีอยู่ 1 6 7นี่เด่นมัน ตัวเด่นเนาะครับ
เฮ็ดหยัง
นี่ผมสิ
เฮ็ดหยัง
เริ่มมาแรงที่
อย่าเพิ่งค่ะพี่นับพี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
เนาะ ตัวเด่นหลัก10บนเนาะครับเนาะ10 1 2หลักหน่วยติด5 6 7 8 9คือเราเด่น6 7เนาะครับเนาะ นี่ตัวเด่นของเรา6 7 1เนาะถ้า1ก็สิมาจั่งซี้เนาะครับ เนาะครับ1 1 5ออกวันคู่บ่ อย่าลืมได้วันคู่16 17เนาะครับเนาะ แต่ก็16 19 6กับหัวเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ ยานบ่รอดวันคู่บ่จากเนาะครับเนาะ16 17ถ้าเป็น6 6ก็สิ61เนาะครับ61 61มีแล้วเนาะครับเนาะ เอา62 71เนาะครับเนาะ71ก็มีแล้ว
ก็4,000 ให้ไป4,000ขอ560 บาท 560 บาท
นี่19ก็มีแล้วเนาะ
ให้ไป4,000ขอ560
มีแต่29อย่างเดียว ชุดนี้มีน้อยเนาะครับเนาะ
แม่
มีส่ำนี้ตัวเด่นเนาะครับเนาะ บ่วงดอกเนาะครับเนาะตัวเด่นมันน้อย ตัวเด่นน้อยเดียวเนาะครับเนาะ แต่ว่าชุดใหญ่นี่บ่หลุดแต่ว่าชุดน้อยนี่ก็ 3-4 งวดเนาะครับเนาะ เป็นต้นนี้เนาะครับเนาะ05นี่เนาะครับนี่05แล้วก็ มานี่ก็53เนาะครับเนาะ มาตัวนี้ก็60เนาะครับ3งวดแล้วเนาะครับ บ่แน่ใจคือกันเนาะครับแต่ว่าตัววิ่งมาจั่งซี้ยันหลัก10ยันหลัก10เนาะครับ ถ้าเพิ่มเข้าไปก็เอาตัวนี้มาใส่นี่ ก็สิมี65เนาะครับเนาะ65 75เนาะครับเนาะตัวเด่นเนาะ แล้วก็59เนาะครับ เพิ่มใส่อีกเนาะครับ
10 11 12 13 14 15
มีอยู่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ อาจจะมีเสียงดังขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ
หยุดหยุด
บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ
นับไป
ถ้าเขาแต้มเนาะครับเขาแต้มเบิดได้เนาะครับเนาะ
เป็นไหม
เขาแต้มนี่6แต้ม
นะ
7แต้ม
ชนะคนนะนะ
เขาแต้มเบิดตัวเด่นเนาะครับเนาะ เด่นมาหนึ่งเนาะครับก็สิมา8 9เนาะครับเนาะ
พี่น้องตีหัวกัน
75ก็2แต้มเนาะนี่ก็4แต้ม เขาแต้มเบิด ถ้าตัดแต้มเนาะครับเนาะ
แอบน่ะหัวแตกหมด โอ้ แกหนูมาเรียกอยู่ไหวอยู่แหละ ตอนเราอยากไปแต่ว่าจะ ไม่เป็น
ที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ได้แหละเทศในห้างเนาะครับเนาะ
ให้แจ๊บไปก่อน
แถวนี้ก็เข้ามาเบิดเนาะครับหลายงวดอยู่
รัวเลยนะ
4-5งวดเนาะครับเนาะ เดินเป็นปีเลยเนาะครับเนาะสุดนี้ ต้องมีมานะ ส่วนมากสิบนด่างบนด่างเนาะครับมี2งวดแล้วเห็นแต่ด่างเนาะครับเนาะเห็นแต่บนเนาะครับเนาะ60ส่วนมากสิโดนบนด่างบนด่างเนาะครับ เอาเนาะครับเนาะ สิปล่อยคลิปไว้จัก 20 นาทีเนาะครับเนาะ ค่อยไลฟ์สดเนาะครับเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่เนาะครับ อ๋อ แคปเอาเนาะครับเนาะ นี่ เห็นชัดๆเนาะครับเนาะ ส่วนมากสิเดินบนด่างบนด่างเนาะครับเนาะ ระวัง 6116 เนาะครับเนาะ วันครู เนาะครับเนาะ แคปเอาได้เลยเนาะครับเนาะ นี่กระดาษเช็ดเนาะครับ เอาครับเนาะ น่าสิแคปได้ทุกคนนะเนาะครับ นี่ผมบ่ค่อยหวงสูตรดอกเนาะครับเนาะ นี่ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากๆเนาะครับเนาะ ได้นี่ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ได้หน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ วันจันทร์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิรีบไปคำนวณอัน 5 หน่วย 3 หน่วยเนาะครับเนาะ